หักมารักทำไมเฮ้อดังหักมารักทำไม ใครอยากให้ดัง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมสมพรบิดามโนชปิงพุตตี้ในรายการลูกทุ่งเขย่าจอเป็นประจำนะครับทางช่องใครได้รางวัล และแน่นอนนะครับ วันนี้นะครับยังมีอีกอื่นๆอีกผู้ชมครับ
และนี่เป็นภาพในรอบชิงชนะเลิศโครงการประกวดร้องเพลงดาวรุ่งลูกทุ่งคาราโอเกะฝ่ายชาย มีผู้เข้าประกวดในรอบชิงชนะเลิศดังนี้คือ คุณ sutin poto จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในเพลงขอที่พักใจ
คน ดี ที่นี้ขอมาอาศัย ขอที่พักใจ ให้ชายรักชายคนนี้ ยิ้มล้างความเจ็บ ส่งใจแผลรักเคยมี ได้โปรดปราณี ช่วยพี่เอาบุญเถิดน้อง
จ่าสิบตรีถาวรเล็ดลอดจากจังหวัดสงขลาในเพลงโรคแพ้สาวเสิร์ฟ
โรคเก่าเมื่อเจอสาวเสิร์ฟหัวใจกำเริบอยากเสิร์ฟความรัก ขอให้เตรียมเงินทิพหนักหนัก มาเฝ้าปลูกรัก ที่ร้านแห่งนี้ ไม่เข็ดสักทีน้อใจ ก่อนนั้นเคยได้ดึงใจหลบหลี สาวเสิร์ฟลวงช้ำเต็มที่พอพบอีกที่ใจกลับมีอาการสงสารพี่หน่อยได้ไหม ยามใดที่น้องเสิร์ฟอาหารช่วยเสิร์ฟหัวใจให้ทานช่วยเติมน้ำตาลให้อาหารหัวใจ
คุณศรีภัยพระพลจากจังหวัดเพชรบูรณ์ในเพลงโรคแพ้สาวเสิร์ฟ
อย่าให้โรคช้ำกำเริบขอวอนสาวเสิร์ฟเจ้าอย่าใจร้ายแพ้ความสวยนั้นพอทนได้ แต่อย่าให้ใจแพ้รักเธอ เลย
คุณสมชายเระหมีนจากจังหวัดสตูลในเพลงหนุ่มน้อยคาเฟ่
ให้แสงไฟส่องผมจับไม่ร้องเพลงมาเพื่อขอรับความเมตตา กับแขกผู้มา คาเฟ่ หากินเลี้ยงน้องช่วยครอบครัวที่ยังโซเซ มาเป็นหนุ่มน้อยคาเฟ่ หากินกับคนกลางคืนนอนไม่เต็มตื่นถึงเหนื่อยก็ฟื้นทนไป อาเซียท่านไม่สนใจ นักร้องผู้ชายไร้ความสดชื่นผิดกับสาวสาวร่ำรวยมาลัยเป็นพันเป็นหมื่น ที่เรแม่ยกไม่ตื่นผมได้แต่ยืนเดียวได้
คุณสำราญเครือน้ำคำจังหวัดร้อยเอ็ด ในเพลงหนุ่มน้อยคาเฟ่
ร้องเพลงถูกใจจึงได้มาลายทองคอคนรูปไม่หล่อต้องรอคิวหลัง
แขกไม่สนใจ แขกขาประจำมาที่นี้จึงมีมาลัยค่าตัวแค่พอยาใจ แต่ใจผมไม่รวน
และในการแข่งขันก็ได้สร้างความหนักใจให้คณะกรรมการเป็นอย่างยิ่งครับเนื่องจากผู้เข้าประกวดในรอบชิงชนะเลิศทุกคนมีความสามารถที่ใกล้เคียงกันเราไปฟังความคิดเห็นจากท่านคณะกรรมการกันครับ
รายการนี้ก็มุ่งหวังว่าผู้ที่ชนะนี่จะได้มีโอกาสไปบันทึกแผ่นเสียงในวันในภายภาคหน้า เพราะฉะนั้นคณะกรรมการนอกจากจะตัดสิน ด้วยการร้องที่ไม่ผิดพลาดแล้ว ยังต้องคำนึงถึงเสียงผู้ร้องว่ามีเสน่ห์เพียงพอที่จะดึงดูดใจของคนฟังทั้งหลายได้ไหม
ที่ตกรอบไปหรือว่าได้รางวัลชมเชยก็ถือว่าได้เหมือนกันสำหรับอาสยามก็มีใจให้ทุกคนเว้นแต่ว่าใครจะได้ที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับ
สำหรับผู้ชายก็เช่นเดียวกันกับผู้หญิง ร้องดีครับทุกคนแต่ว่า ก็เฉือนกันแค่ประมาณ ถ้าวิ่งก็ประมาณสักต้องได้ถ่ายรูปแล้วครับคนที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียดายโครงการดีๆอย่างนี้อาสยาม ทำตลอดอยู่แล้วครับติดตาม ชม ข่าวข่าวทางวิทยุและก็สื่อต่างๆของบริษัทอาสยามนะครับ
และนี่เป็นภาพบรรยากาศในการมอบรางวัลโดยคุณสุภชัยนิลวรรณกรรมการผู้จัดการบริษัทอาสยามจำกัด อันดับที่สามได้แก่คุณสำราญเครือน้ำคำจังหวัดร้อยเอ็ด อันดับที่สองคุณศรีภัยพละพลจากจังหวัดเพชรบูรณ์ในเพลงโรคแพ้สาวเสิร์ฟ และผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศฝ่ายชายได้แก่ คุณสมชายเระหมีนจังหวัดสตูลในเพลงหนุ่มน้อยคาเฟ่
ใต้แสงไฟส่องผมจับไม่ร้องเพลงมาเพื่อขอรับความเมตตา กับแขกผู้มา คาเฟ่ หากินเลี้ยงน้องช่วยครอบครัวที่ยังโซนเซ มาเป็นนมน้อยคาเฟ่ หากินกับคนกลางคืนนอนไม่เต็มตื่นถึงเหนื่อยก็ฟื้นทนไป อาเซียท่านไม่สนใจ นักร้องผู้ชายไร้ความสดชื่นผิดกับสาวๆร่ำรวยมาลัยเป็นพันเป็นหมื่นที่เรแม่ยกไม่ตื่นผมได้แต่ ยืนเดียว ได้ ร้องเพลงถูกใจจึงได้ มาลายคล้องคอ คนรูปไม่รอต้องรอคิวหลังแขกไม่สนใจ แขกขาประจำมาที่จึงมีมาลัยค่าตัวแค่พองยาใส แต่ใจผมไม่รวน เร นักร้อง
เราลองมาฟังความรู้สึกจากผู้ที่ร่วมแข่งขันในวันนี้ดีกว่าครับ
ก็อยากเชิญชวน น้องๆทุกๆคนนะครับที่มีความสนใจในเรื่องของการร้องเพลงนะครับเข้ามา ถ้าเกิดมีโครงการครั้งต่อไปนะครับอยากให้มาร่วมสนุกกับบริษัทอาสยามนะครับและที่ การต้องขอขอบคุณอาสยามมากๆนะครับที่ทำให้ผมได้มีโอกาสตรงนี้นะครับขอบคุณมากครับ
รู้สึกดีใจครับและอยากจะขอขอบคุณเกี่ยวกับ บริษัทอาสยามนะครับ
นอกเหนือจาก ได้ร่วมสนุกนะครับยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นครับคือมิตรภาพครับได้รู้จักเพื่อนหน้าใหม่เข้ามาในชีวิตและก็ประสบการณ์
ก็ขอให้ พี่น้องที่ชอบบทเพลงลูกทุ่งโปรดติดตามโครงการที่สองต่อไปนะครับ
ขอขอบคุณโครงการดาวรุ่งลูกทุ่งคาราโอเกะของบริษัทอาสยาม
ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดทุกท่านด้วยนะครับและอย่าลืมติดตามกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้ในทุกรายการของบริษัทอาสยามจำกัดและทุกรายการในเครือบริษัท อาร์ เอส Promotion จำกัดครับ
เอาละครับก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยก็แล้วกันสำหรับผู้ที่ได้รับตำแหน่งไปนะครับส่วนใครไม่ได้นี่ไม่ต้องเสียใจนะฮะเพราะว่าบริษัทอาสยามจำกัดนะครับรับรองว่ามีโครงการดีๆโครงการเด็ดๆให้ได้สนุกสนานกันอย่างแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปเล่นเกมสนุกๆในรายการของเรากันดีกว่า เอาละครับผู้ชมครับตอนนี้ก็มาถึงเรื่องราวของการร่วมสนุกใน
เข้าสู่บรรยากาศของลูกทุ่งไทยกันต่อนะครับหลังจากที่ได้ชมมิวสิกวิดีโอแล้วก็ผู้ให้การสนับสนุนนะครับและตอนนี้เราจะเข้าสู่การประกวดได้หรือเปล่า
ค่ะ
เราจะไปไปไปถามในห้างกันก่อน
ในห้างไหน
ในห้างปุ๋ยรุ่งอรุณไง
ใช่ค่ะว่าปีนี้เนี่ยจะมีอะไรมาแจกบ้างรางวัลจะเพิ่มขึ้นอย่างไร
เขาไปแอบถามกันไหม
แอบเลยเหรอ
เดี๋ยวผมเป็นตัวแทนกับคุณไกรวิทย์จะถามในห้าง
อ๋อดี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 
งั้นไปทางโน้นไปทางโน้น
ใช่ค่ะ
เชิญครับ
ไปพบเลยครับ
คุณผู้ชมครับช่วงนี้ลูกทุ่งไทยของเราจะ
เรามาเข้าสู่บรรยากาศของการประกวดลูกทุ่งไทยสู่ดวงดาว
แต่ว่า
ต้องรู้จักกับกรรมการก่อน
ใช่ค่ะผู้ให้ความเป็นธรรมยุติธรรมนะคะ
ครับผมคณะกรรมการท่านแรกครับนักกล้วย
คุณเอกอัคคีครับ
คุณเอกอัคคี
ใช่
นะครับ แล้วก็ท่านที่สองนะครับท่านเป็นนักแต่งเพลงเหมือนกันนะครับชื่อที่อย่างที่นักกล้วยบอกว่าน่าน่าทานจังเลย
น่าทาน
นะครับคุณคุณไข่ทองคำครับ
ค่ะสำหรับท่านที่สามก็เป็นนักแต่งเพลงเหมือนกันนะคะ คุณหนุ่มบางแคค่ะ
ครับ
อยู่ใกล้ๆกับเดอะมอลล์บางแคของเรานั่นเองนะคะ
แต่เดอะมอลล์บางแคไม่ได้ส่งมา
ได้ค่ะ
ใช่ไหม นะครับทั้งหมดนั่นคือคณะกรรมการที่จะมาตัดสินในวันนี้นะครับและตอนนี้คุณผู้ชมครับคุณพร้อมแล้วใช่ไหมครับแล้วก็นักร้องทั้งสามท่านก็พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วครับ
ค่ะ
เราก็ต้องไปลุ้นกัน
รวยเหมือนทักษิณจะซื้อเครื่องบินคอปเตอร์ ขับเวียนวนเที่ยวยนต์นางฟ้า แต่วันนี้ยังมีหนี้ท่วมนา ต้องหลับตาฟันค้างกลางวัน เรียนราชภัฏเพราะเอ็นทรานไม่ติด ก็มีสิทธิ์สร้างเสริมเติมฝัน วาสนาท่านว่าห้ามแข่งกัน คนเรานั้นเหมือนกันกับละคร บุพเพนำพายสบตาสาวสด ที่ลานจอดรถบิ๊กซีเดือนก่อนแม่แก้มขาวสาวศิลปากรแอบรักบังอ่อนตอนยิ้มแก้มป่อง รวยเหมือนทักษิณจะซื้อเครื่องบินคอปเตอร์ ขับพาเธอเที่ยวสองต่อสองหนุ่มราชภัฏอัตคาดเงินทองได้แค่มองลอดรั้ว มหา ลัย
รู้บ้างไหมมีใครมอง มองแต่น้องนั้นทุกบ้าน พูดจากใจใช้รำพันใจฉันคะนึงถึงนางอยากได้เคียงข้างนางนอน รักกันรักจนหนักจิต คิดเฝ้าคิดถึงบางอ่อน คลั่ง
ไคล้จนใจฉันอาวรณ์ นอนฉันนอนคิดถึงเธอละเมอเพ้อพรำรำหา วันใดถ้าพี่ไม่เห็น เนื้อเย็นพี่แทบเป็นบ้า คืนค่ำก็เฝ้าคลั่งไคล้ หมดใจ มอบให้ขวัญตา ใจรบเราเฝ้าหา อยากมาอยากมาหาเธอ รู้บ้างไหมใครใจจริง ยิ่งอย่าให้ใจคอยเกิน รักที่แท้มีให้เธอ เมื่อเจอแล้วเธออย่าจรอย่างอนน้ำแม่ คน งาม
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาโอ้โหไม่ธรรมดา พอกลับจากเที่ยวกับน้องคนลุกคนพองสยองอยู่ได้ ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุหรือเกิดอาเพศกิเลสในใจ สงสัยว่าไม่ธรรมดา ควันเอ๋ยควันมาอย่าเพิ่งต้อง ใจไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาโอ้โหไม่ธรรมดา มาบอกกับพี่ว่ารัก โอ้ยชักจะไปกันใหญ่ มือใหม่ อย่างพี่สับสนเกิดน้องสุขสนและพี่จะทำก็ยังไง สงสัยว่าไม่ธรรมดา ควันเอ๋ยควันมาอย่าเพิ่งไป ไกลไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาโอ้โหไม่ธรรมดา ไหนๆว่าไม่ธรรมดาเพราะเธอเจ้าตามาช่วยกันหน่อย อย่าปล่อยให้พี่สับสนเกิดพี่อยากชนและน้องจะทำก็ยังไง บอกแล้วว่าไม่ธรรมดาช่วยหน่อยมากมาให้หายคงใจ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาโอ้โหไม่ธรรมดา
สวยก่อนอย่างมั่นใจด้วยครีมกวนอิมรุ่น สองพัน ใบหน้าขาวนวลนิ่มด้วยครีมกวนอิมรุ่น สองพัน
คุณผู้ชมครับมาถึงช่วงสำคัญนะครับช่วงที่หลายๆคนทางบ้านรอคอยแล้วก็รอลุ้นอยู่ว่าวันนี้ใครจะเข้ารอบในรอบสัปดาห์กัน
ของรางวัลมีให้แน่ๆนะครับ
อืม
เพราะว่ามารายการลูกทุ่งไทยของเราต้องมีอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้าน
เหรอ
จะได้อะไรไปบ้างต้องไปถามน้องปลาเขาดูนะ
น้องปลาก็จะถือรางวัลไว้หมดเลยใช่ไหม
มากมายเลยอ้าวน้องปลาอยู่ทางด้านโน้นมีอะไรบ้างครับ
ขอบคุณค่ะที่ส่งให้ปลาในช่วงนี้รายเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณค่ะ ทางด้านซ้ายมือเลยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์กรีนเกตค่ะ และสำหรับตรงนี้นะคะเป็นนี่เลยค่ะ เป็นไอโอเดิมนะคะ เราจะมอบให้กับนักร้องที่ชนะเลิศในวันนี้ค่ะ ผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะคะ เราจะมอบให้กับนักร้องเข้าประกวดทั้งหมดเลยค่ะ
นี่เป็นของรางวัลที่เรามอบให้กับทั้งสามคนเลยนะครับเป็นของรางวัลจากผู้ทำรายการของเรานะครับ
ครับ ผู้ชนะลูกทุ่งไทยสู่ดวงดาวประจำสัปดาห์นี้ได้แก่ คุณณัฐวุฒิเจือวัฒนสิริกุลกับเพลงไม่ธรรมดาครับ
อ่า
น่างงๆเลยนะครับแล้วสักครู่นะครับน้องณัฐวุฒินะครับต้องไปเปิดแผ่นป้ายกันนะครับคุณผู้ชมมาลุ้นกันซิว่าณัฐวุฒิ
ณัฐวุฒินะครับ
วดร้องเพลงดาวรุ่งลูกทุ่งคาราโอเกะฝ่ายชาย มีผู้เข้าประกวดในรอบชิงชนะเลิศดังนี้คือคุณ sutin poto จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในเพลงขอที่พักใจ
คน ดี ที่นี้ขอมาอาศัย ขอที่พักใจ
จ่าสิบตรีถาวรเล็ดลอดจากจังหวัดสงขลาในเพลงโรคแพ้สาวเสิร์ฟ
โรคเก่าเมื่อเจอสาวเสิร์ฟหัวใจกำเริบอยากเสิร์ฟความรัก
คุณศรีภัยพระพลจากจังหวัดเพชรบูรณ์ในเพลงโรคแพ้สาวเสิร์ฟ
อย่าให้โรคช้ำกำเริบขอวอนสาวเสิร์ฟเจ้าอย่าใจร้าย
คุณสมชายเระหมีนจากจังหวัดสตูลในเพลงหนุ่มน้อยคาเฟ่
ให้แสงไฟส่องผมจับไม่ร้องเพลงมาเพื่อขอรับความเมตตา กับแขกผู้มา คาเฟ่
คุณสำราญเครือน้ำคำจังหวัดร้อยเอ็ดในเพลงหนุ่มน้อยคาเฟ่
ร้องเพลงถูกใจจึงได้มาลายคล้องค
คนรูปไม่หล่อ
และนี่เป็นภาพบรรยากาศในการมอบรางวัลโดยคุณสุประชัยนิลวรรณกรรมการผู้จัดการบริษัทอาสยามจำกัดอันดับที่สามได้แก่คุณสำราญเครือน้ำคำจังหวัดร้อยเอ็ด อันดับที่สองคุณศรีภัยพละพลจากจังหวัดเพชรบูรณ์ในเพลงโรคแพ้สาวเสิร์ฟและผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศฝ่ายชายได้แก่ คุณสมชายเระหมีนจังหวัดสตูลในเพลงหนุ่มน้อยคาเฟ่ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดทุกท่านด้วยนะครับและอย่าลืมติดตามกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้ในทุกรายการของบริษัทอาสยามจำกัดและทุกรายการในเครือบริษัท
รางวัลเงาเสียงลูกทุ่งจุดสามห้าเจ็ดฝ่ายหญิง ได้แก่ เงาเสียงของพุ่มพวงดวงจันทร์ครับชลดาทองจุนกลาง รับรางวัลเป็นโล่เกียรติยศนะครับและประกาศนียบัตรจากคุณวิทยาสุภพรโอภาส นี่คือผู้ชนะเลิศในโครงการนี้ครับเงาเสียงลูกทุ่งจุดสามห้าเจ็ดเป็นคนแรกของโครงการนี้ครับ และก็รับมอบเงินรางวัลชนะเลิศจากคุณสมบูรณ์แมนสุขครับ ห้าหมื่นบาท และต่อไปนี้ คือผู้ชนะเลิศจากโครงการเงาเสียงลูกทุ่งจุดสามห้าเจ็ด ร่วมกับลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า อสมทฝ่ายชายได้แก่ แว่นเกิดมัวกระทันหันครับ มองไม่ค่อยถนัด อ้อ เห็นปอปลาออกมาแล้วปรีชาทองเบื้อง ชนะเลิศครับเงาเสียงลูกทุ่งจุดสามห้าเจ็ดนะครับคนแรกฝ่ายชายครับ เงาเสียงของไม้พิรมพรนะครับ รับมอบโล่เกียรติยศและประกาศนียบัตรจากคุณวิทยาสุภพรโอภาสและก็ รับมอบเงินรางวัลนะครับ ห้าหมื่นบาทนะครับ จากคุณสมบูรณ์แมนสุข ท่านจะไม่ให้กำลังใจด้วยการฟังเสียงการขับร้องของผู้ชนะเลิศอีกสักครั้งเหรอครับเราจะเริ่มต้นอย่างต่อเนื่องนะครับ หัวใจถวายวัดและต่อไปที่ยาใจคนจน
หลวงพ่อ เจ้าค่ะ ช่วยแผ่เมตตา ลูกหน่อยได้ไหม ลูกนี้อาภัพอับโชคหรือไร มีรักครั้งใด หัวใจเหมือนไฟร้อนร้อน หลายคน ที่พบ พอเขาได้ซบต้องหนี หลบล่องหน ขว้างทิ้งดังเศษดินข้างถนน น้ำตาร่วงหล่นหาคนรักแท้ไม่มี เข้าวัดทุกวัน ใส่บาตรทำทาน บนบานขอให้โชคดี แต่พี่ยังตามหลอนหลอกย้ำยี วันหยุดพักไม่มีบวชชี ดีไหม หลวงพ่อ เจ้าค่ะ ลูกหมดปัญญา เหนื่อยจังหัวใจ สิ้นหวังรักทุกไรสุขวุ่นวาย จึงพร้อมมอบกายหัวใจ ถวาย วัดเลย หลวงพ่อ เจ้าขา ลูกหมดปัญญา เหนื่อยจังหัวใจ สิ้นหวัง รับทุกข์ไรสุขวุ่นวาย จึงพร้อมมอบกายหัวใจ ถวายวัด ขอบคุณค่ะ